เห็นโมดูลกล้องแปลกตาแบบนี้นะครับ แต่เห็นว่ามีชื่อ X-Mate อยู่ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทราบกันดีว่านี่คือสมาร์ทโฟนเรือธงตัวท็อปจาก Huawei นั่นก็คือ Pura เจ็ดสิบ Ultra แต่สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ เมื่อเปิดตัวมาปุ๊บ ก็มีคำถามตามมากมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฮ้ยชุดกล้องตัวใหม่มันดีสมราคาไหม ชิปเซ็ตที่ใช้เป็นชิปตัวไหน แล้วก็เรื่องของเครือข่าย ห้าจี มีหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราก็ได้เครื่องจริงมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบ แล้วก็ตอบคำถามที่หลายๆคนคาใจไปพร้อมๆกันครับ สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดและเราทีม ดรอยแซน นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวของ huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra มาอยู่ในมือแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องที่มาจากจีนนะครับ หิ้วเวินมาเลย เพราะว่าเพิ่งได้มีโอกาสไปทัวร์โรงงานของ Huawei ที่เซินเจิ้นมานะครับ แล้วก็พอดีไปที่ตัวของช็อป flagship store เขามีเครื่องขายก็เลยจัดมาเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องแรกที่น่าสนใจก็คือชุดกล้องหลังของ Pura เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยแหละครับ โดยรอบนี้นะครับ Huawei เปิดตัวมาถึง สี่ รุ่น Pura เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ Pro Pro Plus แต่ว่าตัวที่เทพสุดๆจริงๆ คือตัว Ultra ครับ ซึ่งที่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะเห็นคลิปนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ ส่วนที่ทาง Huawei นั้นพยายาม present และก็นำเสนอมากๆ นั่นก็คือนี่ครับ ตัวกล้องหลักที่เป็นลักษณะของ telescopic นะครับ ก็คือชิ้นเลนส์หรือว่าตัวของกล้องเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาเหมือนกล้อง compact หรือเหมือนกล้องจริงๆนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับ ซึ่งตัวกล้องหลักก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล นี่ก็เป็นครั้งแรกของ Huawei เลยที่เอาเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วมาใช้บนสมาร์ทโฟนนะครับ โดยจากข่าวนะครับที่มีออกมาคือหลายคนก็สงสัยว่าไอ้กล้องที่มันยื่นขึ้นยื่นลงระหว่างการเปิดมาใช้งานเนี่ยมันช่วยอะไรหรือเปล่า หรือเป็นแค่กิมมิคเฉยๆนะครับ เอาจริงแล้วนะครับ เรื่องของตัวกล้องที่มันยื่นออกมาได้เนี่ยมันมีส่วนช่วยเรื่องของการเก็บแสงให้ดีมากขึ้นด้วย ซึ่งตัวกลไกกล้องที่ยื่นได้แบบนี้นะครับ ทาง Huawei ไม่ใช่เป็นค่ายแรกที่นำมาใช้ ถ้าเกิดจะย้อนกลับไปดูเนี่ย ค่ายแรกที่มีคือจะเป็นตัวของ Lumix ซี เอ็ม วัน ที่เป็นสมาร์ทโฟนของ Panasonic ครับ โอ้โห นานมากแล้วใช่ไหม แล้วก็ทาง Xiaomi เองก็เคยเอาคอนเซปต์นี้นะครับ มา present บนเวทีด้วย เกี่ยวกับระบบกล้อง telescopic หรือว่ากล้องที่มันยื่นออกมาได้นี่แหละ ว่าช่วยเก็บแสงได้ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถผลิตออกมาวางขายได้จริงนะครับ ตอนนี้เป็น Huawei นี่แหละที่ทำลักษณะกล้องยื่นได้แบบนี้ออกมา นอกจากนั้นยังมีตัวของ Aperture นะครับ หรือว่าใบมีด คือด้วยความที่มันปรับได้หลาย step มากๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราปรับเร็วจะเห็นว่ามันขยับจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราไล่ไปทีละ step นะครับ คือมันจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด สอง สองจุดสอง สองจุดห้า สองจุดแปด สามจุดสอง สามจุดห้า แล้วก็ สี่จุดศูนย์ ครับ เออ ปรับได้เยอะมาก และตัวกล้องหลักครับยังมีทั้งกันสั่นที่ตัวชิ้นเลนส์หรือ โอ ไอ เอส แล้วก็ Sensor Shift ด้วย ซึ่งช่วยเรื่องการถ่ายภาพครับให้นิ่งมากขึ้น รวมถึงการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็นิ่งขึ้นกว่าเดิม ถัดมาก็เป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ส่วนกล้องซูมหรือว่า telephoto นะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รับแสง เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับ มาพร้อมกับระยะ Optical Zoom ที่ สามจุดห้า เท่า ซูมไกลสุดคือ หนึ่งร้อย เท่า จุดเด่นของตัวกล้อง telephoto นะครับ คือมันสามารถใช้ถ่าย macro ได้ด้วย และมีระยะของการโฟกัสที่ใกล้มากๆครับ ห้า เซนติเมตรเท่านั้นเอง ทำให้การถ่าย macro นะครับ ได้ความคมชัดรายละเอียด detail แล้วก็เข้าไปถึงของจิ๋วๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีก ซึ่งในการถ่ายตัวของ macro นะครับ ยังสามารถซูมลงไปได้อีกถึง สามสิบห้า เท่าด้วย เรียกว่าสามารถ close up ได้นะครับ เหมือนสมัยที่ตอนนั้น Oppo กับ Realme มีไอตัวกล้องที่แบบกึ่งๆจุลทรรศน์นะครับ เรียกว่าชุดกล้องครับรอบนี้น่าสนใจมากครับทั้งตัวกล้องหลัก แล้วก็ตัวกล้อง telephoto ที่มี macro แบบระยะใกล้สุดๆ เหมือนกล้องจุลทรรศน์มาด้วยนะครับ และในเรื่องของระบบการถ่ายภาพกับปรับจูนสีของ XMAGE ครับ ที่เรียกว่าได้สีสันที่มีความสมจริง และก็โทนที่น่าสนใจ มีหนึ่งฟีเจอร์สำคัญที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือเรื่องของ Shutter Speed ที่มีโหมด Snapshot ครับ สามารถจะกด shutter ปุ๊บ แล้วก็เก็บภาพที่มีการเคลื่อนไหวเร็วมากๆ จากที่เขาไป demo ให้ดูก็คือตัวของรถที่วิ่งความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาสามารถใช้ตัว Pura สิบ Ultra ครับในการกดโหมด Snapshot แล้วก็ถ่ายภาพรถเหมือนหยุดนิ่งมาได้นะครับ โดยที่ช็อปของ Huawei ครับก็จะมีส่วนของตัวจานหมุน demo ให้ดูด้วย เรียกว่าถ้าเราใช้โหมด auto ถ่ายมาครับ ตอนที่จานมันหมุนอยู่ ภาพมันจะเบลอครับ แต่เราลองใช้โหมด Snapshot ถ่ายมา ไอตอนที่จานมันหมุนอยู่นะครับ ภาพมันจะหยุดนิ่งเหมือนกับจานไม่ได้หมุนเลย มาต่อกันที่เรื่องที่สองครับ นั่นคือตัวของชิปเซตครับ รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็น Kirin เก้าพันสิบ หรือว่า เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดลองเช็คข้อมูลจากหลายๆแอปดูแล้วนะครับ จะให้ตัวเครื่องหรือว่ารหัสของ ซี พี ยู นั้นตรงกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองจากตัวของ Geekbench ก่อน โดยตัวของ Geekbench หก นะครับ จะโชว์แค่ว่าเป็น ซี พี ยู ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม อาร์ม วี แปด นะครับ แล้วก็โชว์ว่ามีทั้งหมด สิบสอง core เหมือนที่หลายๆแอปตรวจสอบแล้วเจอแบบเดียวกันนะครับ ก็จะมีตัวของ สี่ core หลัก หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ หก core ที่ สอง หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี สอง core ที่เป็นตัว clock speed สูงสุดก็คือ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับ เป็น Malion เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่โชว์ข้อมูลตรงนี้นะครับ นอกจากตัวของ Geekbench นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของตัว ซี พี ยู Z กันบ้างนะครับ ซี พี ยู Z นะครับ อันนี้กดเข้ามาเช็คดูแล้ว โชว์แค่ว่าเป็น ARM Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มี clock speed สูงสุดคือ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ ส่วนของแกนประมวลผล โชว์ทั้งหมด สิบสอง แกน และจากนั้น clock speed คือไล่ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จะมี core หลักอยู่ สอง ตัวล่าง โดยจะเห็นว่ามีตัว สอง core ด้านล่างสุดที่ ทำงานที่หนึ่งกิกะเฮิรตซ์ตลอดเวลาครับ ที่เหลือจะประมาณ สามร้อย กว่าเมกะเฮิรตซ์นะครับเนี่ยไม่ได้มีการระบุรหัสของ ซี พี ยู นะครับ แต่บอกว่าเป็น Big Little ที่มีทั้งหมด สาม คลัสเตอร์ด้วยกัน ก็คือเป็น สี่ หก กับ สอง นั่นแหละ คราวนี้ลองมาดูที่ตัวของ Device Info นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ดูฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดู SoC ก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยครับ ก็โชว์เป็น Kirin นะครับ แล้วก็ Manufacturer หรือผู้ผลิตคือ HiSilicon ก็จะเห็นนะครับว่ารอบนี้ Huawei เลือกใช้ Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นชิปเซตหลัก ส่วนของประสิทธิภาพครับ อันนี้ที่เขา test กันทั้งพวก Geekbench แล้วก็อะไรเออก็เห็นว่าความแรงความเร็วของมันก็อยู่ประมาณช่วงของ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แปลว่าเรื่องของประสิทธิภาพอาจจะดูว่าเฮ้ยเหมือนกับ ซี พี ยู ตัวท็อปที่มันล้าหลังไป สอง Gen หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความแรงในการใช้งานทั่วไปการเล่นเกม ก็ต้องบอกว่ายังถือว่าอยู่ในกลุ่มของชิปตระกูล flagship อยู่ดีนะครับก็จะเห็นว่าสามารถทำความเร็วที่ดาวน์โหลด เจ็ดสิบแปด เมกะบิตนะครับ อัปโหลดประมาณ สิบห้า เมกะบิตนะครับ อันนี้คือที่ออฟฟิศผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีการโชว์สัญลักษณ์เลย ว่าเชื่อมต่ออะไรอยู่เป็น สี่จี หรือว่า ห้าจี นะครับ แต่ความเร็วระดับ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย เมกะบิต ผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าที่เมืองนอกมีการ test ออกมาอย่างฝั่งฮ่องกงเนี่ย test มาด้วยความเร็วเป็นระดับหลายร้อยเมกะบิตก็มี แล้วแบบนี้มันเป็น ห้าจี หรือเปล่านะครับ เราก็เลยลองสลับมาใช้แอปพลิเคชันตัวอื่นในการทดสอบดู เพื่อจะลองเช็คว่า สี่จี หรือว่า ห้าจี กันแน่นะครับ พอลองมาเปิดตัวของ nPerf ดูนะครับ มันเชื่อมต่ออยู่ที่เป็น สี่จี plus หรือ แอล ที อี Advanced นั่นเองครับ ซึ่งความเร็วเน็ตของ แอล ที อี Advanced นะครับ ถ้าเกิดเรามีเสาพอนะครับ มีคลื่นพอเนี่ย มันสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ สามร้อย เมกะบิตนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดที่ หนึ่ง กิกะบิตเลย เรียกว่าแทบจะไม่ต่างกับ ห้าจี อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่แปลกที่มีการไปทดสอบแล้วสามารถทำความเร็วได้ระดับ สามร้อย สี่ร้อย เมกะบิต ซึ่งอันเนี้ย สี่จี plus ก็ยังทำได้อยู่นะครับ ไม่ต้องถึงขั้น ห้าจี ก็ได้ ซึ่งนอกจากตัวของ nPerf นะครับ เราลองสลับมาที่ Speed Test ดูบ้างนะครับ ก็โชว์เหมือนกันว่าเครือข่ายที่เชื่อมต่อได้นั้นเป็นแค่ แอล ที อี หรือว่า สี่จี เท่านั้นครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของระบบและการใช้งานครับ อ่ะ นั่นไงตอนแรกว่าจะมีแค่ สาม นะครับ เดี๋ยวขอปิดเรื่องนี้แล้วกันนะ เพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวของ Huawei เองก็จะรู้ดีว่า พอเขามีการประกาศเรื่องของ Harmony โอ เอส แล้วเนี่ย เฮ้ยว่าจะใช้งาน เอ พี เค ไม่ได้นะครับ แต่อันนั้นมันคือ Harmony โอ เอส Next ครับ เป็นสเต็ปถัดไป ตัวนี้กับเครื่องจีนนะครับ Pura เจ็ดสิบ Ultra ยังมาพร้อมกับ Harmony โอ เอส ที่ยังติดตั้ง เอ พี เค ได้อยู่นะครับ แต่ ก็เช่นเดิมครับมันมีการแบนเรื่องของ จี เอ็ม เอส เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถใช้แอป Google ได้ แต่มีอีกสองแต่แล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังสามารถติดตั้งนะครับตัวของ Micro G Service แล้วก็ G-Box นะครับในการติดตั้งแอปพลิเคชัน ของตัว Google Play Google Map นะครับ Browser Browser Chrome Browser นะครับพวกนี้สามารถใช้งานได้อยู่ ก็คือมันมีการติดตั้งไปส่วนของ Subsystem เป็นระบบสำรอง Virtual ขึ้นมาอีกอันหนึ่งทำให้เราสามารถใช้งานตัวของ Google Play ได้นะครับ โหลดแอปติดตั้งโหลดเกมได้ เหมือนกับ เอ๊ะ ไม่ใช่จะบอกว่าใกล้เคียงนะครับ กับเครื่องที่ใช้งาน Google ได้ ก็คือประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าบริการของ Google ทั่วไปพอใช้งานได้นะครับ แต่ยังมีบาง service ที่ไม่สามารถใช้งานได้ อย่างเช่นตัวของ Google Play Game หรือว่าการ sync ข้อมูลบางอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแอปพลิเคชันทั่วไป Facebook เกมทุกสิ่งอย่างก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra ตัวเครื่องที่หิ้วมาจากจีน พร้อมกับ ROM จีนที่เป็น Harmony โอ เอส นะครับ ซึ่งจากข้อมูลนะครับที่เราได้ทราบมาก็คือสำหรับสมาร์ทโฟนของ Huawei นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการทำตลาด global เมื่อไหร่นั้น จะยังคงใช้ อี เอ็ม ยู ไอ อยู่นะครับ จากถ้าเกิดสังเกตจากพวก Nova แล้วก็รุ่นก่อนที่วางขายในบ้านเรานะครับ รวมถึงในต่างประเทศด้วย จะเป็น อี เอ็ม ยู ไอ ครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งพวกแท็บเล็ต อุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นพวก Band Watch อันนี้จะเป็น Harmony โอ เอส หมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม ทั้งที่ตัวเครื่องจีนที่เรา test กันมานี่ จะเห็นนะครับว่าผมเลือกลอง setup ภาษาไทยก็มีแล้วนะ ทำไมถึงไม่เอาตัว Harmony โอ เอส ออกมาทำตลาด global ไปเลยนะครับ คำถามที่ตามมาก็คือจากกระแสว่ารอบนี้ พี เจ็ดสิบ จะวางขาย global นะครับ มันก็จะมีประเด็นที่ผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ก็คือเรื่องของพวกชิปเซตต่างๆเนี่ย เฮ้ย ถ้าเกิดจะวางขายตลาดโลก ต้องใช้ชิปของค่ายอื่นหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้จะเห็นว่าโมเดลที่วางขายต่างประเทศจะเป็นชิป Qualcomm แทบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้ Huawei ถ้าเกิดจะลุยกับ พี เจ็ดสิบ Pura เจ็ดสิบ เนี่ยจะมากับ Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ไหมนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้รอตามดูอีกทีนึงละกัน เพราะรอบนี้ที่เราได้เชิญไปทัวร์ Flagship Store แล้วก็ส่วนของโรงงาน Huawei มานะครับ เขาก็ไม่ได้มีการพูดว่าจะมีการวางขาย Pura เจ็ดสิบ ในตลาด global นะครับ แต่ แต่ตอนที่ไปทัวร์กันเนี่ย มันมีไปทั้งไทย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ตุรกี นะครับ งานนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเฮ้ยคันมือมากอยากลองเครื่องอยากเล่นกล้องนะครับ เพื่อแบบจะไปหาเครื่องจีนมาลองกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ unbox ดูก่อนว่าในกล่องเครื่องจีนนั้นมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เห็นว่ามีตัวเครื่อง ของ Pura เจ็ดสิบ Ultra นะครับ มีเคส นะครับ แล้วก็ลายเท่มาเลยนะครับ กับโลโก้ ที่เป็นตัวโมดูลกล้องแบบนี้นะครับ ซึ่งนี่นะครับบอกว่าลักษณะของการออกแบบตัวโมดูลกล้องเนี่ยคือเหมือนกับปุ่ม play คือกดเล่นต่อไปเรียกว่าเหมือนกับเป็นการเดินหน้านั่นเองนะ แต่เหมือนคุ้นๆว่าที่จีนงานเปิดตัวก็พูดอีกแบบหนึ่งนะครับนะนี่ครับ นะครับ มีโลโก้ X-Mate นะครับที่ตัวกล่อง แล้วก็พอเอาเครื่องออกมาแล้วกับเคสนะครับ อันนี้ก็จะเหลือแค่ตัวของหัวชาร์จนะครับ นี่ Super Charge หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวพอร์ตนี่มีให้ สอง ช่องเลยนะครับ เฮ้ยเจ๋งมาก เฮ้ยไม่เคยเห็นหัวชาร์จที่แบบแถมแบบนี้อ่ะ เอาจริงตอนนี้หัวชาร์จก็แถมแบบไม่เป็น Type C ก็เป็น Type A แค่นั้นเลย แต่นี่คือแบบให้มา สอง ช่องเลยนะครับ เผื่อเราไปเสียบชาร์จอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตัวสายที่แถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นเป็น ซี ทู ซี นะครับ ตัวสายที่แถมมาจะเป็น ซี ทู ซี นะนี่ ตัวเครื่องที่มีขายที่นู่นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ สี สีขาว สีเขียว เห็นว่ามันเป็นสี signature นะครับ สีน้ำตาล แล้วก็สีดำครับ ทุกเครื่องก็จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นลักษณะ Vegan Leather นะครับ แล้วกับจอ Kunlun Glass เวอร์ชันใหม่ ส่วนเรื่องของราคานะครับ มันเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับ แล้วของหายากมาก เลือกไปถึงก็คือหมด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 นะครับ นี่คือโชคดีที่ เหมือนกับไปที่ช็อปนึงแล้วพอมีของเหลืออยู่บ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มีเสียงนะ มีเสียงไหมนะ เดี๋ยวให้ฟัง นี่นี่ เห็นปะ เห็นกล้องขยับ